เดี๋ยวสแกน for price list เพื่อดูราคางานของเจ๊กหน่อย อ้าวจำไม่ได้
ฝนตกอันนี้
เจอกันอีกแล้วครับ ใช่
สวัสดีค่ะ Tomato Head นะคะ
bye bye หน่อยครับ โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมฮอนะครับ วันนี้ผมจะพามาเดินดูงาน art ที่ Union Mall นะครับ ซึ่งจัดขึ้นที่ชั้น สี่ โซน Art Space นะครับ แต่ก่อนจะไปชมเนี่ย ยังไงผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วถ้าใครพร้อมแล้วเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ โอเคครับ คือจริงๆ แล้วมันจะมีส่วนของงานที่เป็นงานจัดแสดง art แล้วก็จะเป็นส่วนของที่เป็นการจัดบูธนะครับ การจัดบูธเนี่ยจะอยู่ด้านหลังผมเลยนี่นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะพาเดินที่เป็นส่วนของงาน art ให้ดูนะครับ เดี๋ยวพาเข้าดูตรงนี้ก่อน ไงงานเจ๊ก
ได้เห็นภาพตัวคุณ
เจองานแรกเลยชื่องานว่าโห ขนาดร้อยคูณร้อยเนาะเป็นอะคริลิก on canvas งานจริงสวยมาก ขอถ่ายรูปไปด้วย เจ้าตัวมายังก็ไม่รู้ เดี๋ยวสแกน for price list เพื่อดูราคางานของเจ๊กหน่อย งานของเจ๊กภาพนี้สามหมื่นบาทนะครับ แล้วก็ส่วนของภาพนี้สองหมื่นแปดพันบาท ใครอยากจะดูราคาก็สามารถสแกนไปได้ อ้าวส้มเหรอ อ้าวจำไม่ได้
ฝนตกอันนี้
เฮ้ยจะเล่าตัวอะไร
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
เป็นไงบ้างดีค่ะ
มาเป็นพริตตี้งานศิลปะแล้วว่ะ
วันนี้จะพาชวนมาดูกันค่ะ
โอ้โห
เดี๋ยวเขาจะมีเปิดเขาจะมีเปิดให้ชมว่ามีคิวบิกเนี่ย
เป็นสีภาพรวมแล้วแล้วงานเริ่มเมื่อไหร่อ่ะ
ก็จริงๆอ่ะงานเรามีวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก นี้นะ
เออ
นะแต่ว่านิทรรศการพวกนี้ก็จะเปิดให้ชมถึงมิถุนายน
โอเค
แต่ว่าพวกมาเก็ตต่างๆอะไรเงี้ยกิจกรรมต่างๆจะมีแค่สองวันคือวันนี้กับวันพรุ่งนี้เท่านั้น
อ๋อโอเค ได้เลยครับ
เชิญต่อได้เลยค่ะ
ได้เลย โอเค โอเคครับ เดี๋ยวจากนี้เดี๋ยวจะพาเดินดูงานแบบ ให้เห็นเป็นภาพแบบเร็วๆแล้วกัน
อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้เป็น Tomato Soup เนอะของศิลปินแอนดี้วอร์ฮอลถูกไหมเออ
กระป๋องแคมเบล แคมเบล
อ่าของแคมเบล
ยี่ห้อ
ก็คือเป็น pop art ยุคแรกเลย อ๋อโอเคโอเค
ไลฟ์ เจอกันอีกแล้วครับ
ใช่ เออแนะนำตัวก่อนอีกข้อหนึ่ง
ครับเอ่อรอบนี้ถูกนะรอบที่แล้ว Jecksครับ
ใช่
Jecks BKK ครับ
อ่าวันนี้มีผลงานด้วย
ใช่เดี๋ยว
ไปไปดูมาแล้วผลงานเออแต่ว่าเดี๋ยวให้อธิบายคอนเซ็ปต์ผลงานด้วย
ไป ได้ครับเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปหน้า
เออ อ่าได้เลยได้เลย เฮ้ยแต่ภาพนี้สวยมากเลยอ่ะภาพนี้สวยจริงๆ
ครับพี่
เออ
มันจะแบบพุ่งๆอย่างเงี้ยแบบ
ใช
ใช้เส้นนำสายตางานเนี้ย
่
exhibition เนี้ยก็ได้ได้การอนุเคราะห์จาก Qubit Gallery ครับของน้องเซนที่เป็น curator ครับ ซึ่งงานเนี้ยมันเกี่ยวกับเขาบอกคอนเซ็ปต์มาเกี่ยวกับมู สายมูอะไรอย่างนี้ผมก็นั่งคิดว่าแบบ
อืม
เราจะทำไงให้มันมูอ่ะผมไม่ได้แบบสายมูที่แบบ
เออ
คือนับถือศาสนาพุทธ
อืม
แต่ว่าไม่ได้แบบว่ายึดติดกับวัตถุหรือตั้งแล้วก็มีการตั้งข้อสงสัยกับการกราบไหว้แล้วก็วัตถุต่างๆที่ ชาวพุทธธรรมมกะเขาทำกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ซึ่งมันมันเนี่ยมันเป็นข้อสงสัยคือผมเคยกราบไหว้ขอพรแล้วมันก็ไม่เคยแบบว่าปึ๊บปั๊บคนก็คิดว่าเราจะไหว้แล้วเราจะรวยหรือเราจะอะไรอย่างนี้ไง
อ่า อ่าอ่า
แต่สุดท้ายแล้วอ่ะมันมันมันเป็นที่ตัวเราเองที่สิ่งที่เราทำทั้งทั้งหมดที่ทำให้ชีวิตเราแบบว่ารุ่งเรืองก้าวหน้าหรือมี
อืม อืม
เขาเรียกว่าประสบความสำเร็จอะไรก็แล้วแต่แหละระหว่างทางถึงมีความสุขเนี้ยมันมันอยู่ที่ตัวเราเองทั้งนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งผลงานชิ้นเนี้ยมันดูเป็นหนึ่ง portrait ก็จริงครับ
อ่า
แต่ว่า ครึ่งหนึ่งอ่ะเนี่ยที่เราปิดฝั่งนี้ไปครึ่งหนึ่งมันก็จะเป็นครึ่ง portrait คือหน้ามันจะไม่ตรงนะครับพี่มันจะมันจะเบี้ยวๆมัน
อ่า อ้าวเหรอ อ่า
ถ้าตาม figure เราปากมันคงไม่กว้างขนาดนี้ไง
อ่าอ่า
ใช่ไหมมันอาจจะอยู่แค่แบบแค่นี้
อ่า
แต่แบบแบ่ง
จมูกด้วยใช่ไหม
ใช่ แบบฝั่งนี้มันก็จะเป็นเรื่องของแบบว่า
เออ
จะมูแค่ไหนมันก็จะแบบเจ็บป่วย อกหัก เรื่องความรักสุดท้ายมันก็ เราก็ต้องกลับดาวอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม โอเค
ใช่ ด้วยเอา character ของเจคเนี่ยเป็นเป็นตัวเล่าเรื่องส่วนฝั่งเนี้ยมันก็ผมก็ยกความสามารถของผมแบบเรานับถือตัวเองนะอันนี้คือตัวของผมแบบหัวสเปรย์
อืม
ผมเกิดมาจากแบบ street art อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
ผมจับอันนี้มาตลอดทุกวันนี้ได้ก็แบบ เพราะ street art เพราะใช้หัวสเปรย์มันก็เป็นแบบว่าลักษณะที่แบบ symbolic แบบเท่ๆอะไรอย่างเงี้ยไอตัวหัว
อืม อ่าอ่า เออ
ก็เลยใช้เนี่ยครับเป็นเป็นเครื่องราง ประมาณนั้น
อืม
แต่สุดท้ายก็ต้องกลับดาวอยู่ดีอะไรอย่างนี้
โอเค ซึ่ง character หลักของเราอ่ะ
ครับ
ก็ชื่อเจค
ใช่มันคือเจคครับ
อ่า
เจคคือตัวนำเรื่องทั้งหมด
อ่า
มันเหมือนเจคในตัว cartoon เคยดูไหมครับที่มีหมา ที่เป็นตัวเจคตัวสีเหลืองๆอ่ะลองไป search ดูก็ได้ครับ
อ่า
ใช่พิมพ์ไปเจคกับตัว cartoon เจคเนี้ยมันจะขึ้นมาเลยตัวสีเหลืองๆนะ
อ่า อ่าอ่า
เนี่ยตัวเนี้ยมันก็จะเป็นแบบว่าตัวดำเนินเรื่อง
อ๋อ
ไปตลอดระยะเวลาการทำงานศิลปะทั้งชีวิตของผมตัวนี้
โอเค ได้
ใช่
อันนี้สำหรับภาพนี้
สำหรับภาพนี้ครับ
เรามาแสดงสองภาพ
ใช่ครับแสดงของภาพ
ใช่ไหมโอเค และอีกภาพหนึ่งนี่
ทั้งหมดก็เป็นสีอะคริลิกหมดเลย
อยู่ ท่ามกลางม้าลาย
ท่ามกลางฝูงม้าลายก็เป็นตัวเจคอีกเหมือนเคยครับ
เออ เออ
เจคเดินมาถึงจุดที่ว่างงกับ ปูนปั้น
อืม
ที่ทำไมต้องเป็นม้าลาย
อ่าอ่า
เราเอาไปถวาย แล้วเทพมันจะได้ไหมอะ เทพจะได้ไหมอะม้าลายทำไมต้องเป็นม้าลายด้วยครับแบบ
เออ เออ
ผมไม่เข้าใจหรือว่า มันมันมันย้อนแย้งไปหมดอะในในความคิดของชิ้นเนี้ย
โอเค
คือ ในเรื่องถ้าพูดถึงเรื่องวัตถุ มันทำให้แบบทรัพยากรโลกมันสิ้นเปลืองอะ
อืมโอเค
มันต้องใช้วัสดุอะไรแบบหินเราต้องไปแกะสลักแบบ
อ่า
ตามภูเขามาเพื่อเอามาปั้นอันนี้แล้วก็เอาไปตั้งไว้เฉยๆแบบ
อ่า
มันเปลืองทรัพยากรโลกมากๆเออ
อ่าอ่า
กับแบบ อีกในหนึ่งมันก็แบบคิดแบบเฮ้ยหรือว่าม้าลายเขา ทางม้าลายถ้าเราเดินทางม้าลายมันก็ปลอดภัย
อ่า
เราต้องไปถวายม้าลายเราถึงจะแบบมีโชคมีลาภราบรื่น
เออเออ
เดินทางสะดวกทุกอย่างราบรื่นอะไรอย่างนี้หรออะไรอย่างเงี้ย
เออ
นั่นแหละครับผมก็เลยยืนงงตรงกลาง
โอเค
คำว่าม้าลายอะไรอย่างเงี้ยอืม
เออ แต่ผมชอบตัวละครตัวเจคนะ
ครับ
เออจริงๆที่เราเรารู้จักกันแล้วเราโทรโทรคุยกันอะผมก็บอกว่าเอ้ยผมชอบตัวละครเจคมากเลย
ครับครับครับ ครับ
เออแล้วมันเป็นตัวละครที่ผมชอบในลักษณะที่แบบอย่างเงี้ยใส่หมวกใส่ hoodie มันจะเป็นอะไรที่ผมชอบประมาณเนี้ย
มันเป็น คือในตัวรูปแบบของงานสไตล์ของผมเนี่ยมันเป็น
เออ
street culture ครับมันมันเป็นแบบว่า
อืม
วัฒนธรรม street แหละซึ่งซึ่งผมเวลาวิธีการสร้าง
อืม
character มันเป็น character แบบกราฟฟิตี้อ่ะ
อืม
ใช่มันไม่ใช่ character แบบศิลปะไทยหรือที่มาแบบ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
เออเออเออ
บอกไม่ถูกอะแต่แต่เนี่ยนะครับประมาณสไตล์ประมาณนั้นนะครับ
ยังไงอ่ะ ผมแนะนำนะ ครั้งหนึ่งนะถ้าคุณเป็นนักสะสมศิลปะต้องมีผลงานของเจคสักชิ้นหนึ่ง
โอ้ย พูดอย่างนี้ขอบคุณมากนะครับ
ซึ่ง ผมเองก็ต้องเป็นคนนั้นเหมือนกันเออวันหนึ่งจะต้องมีผลงานของเจค
ครับ ครับ
เออแต่เราแต่เราดูติดตามอยู่แล้วยังไงวันหนึ่งเรามีอยู่แล้ว
ครับ
เออโอเค
ก็ใครที่มางานนี้ก็สองชิ้นนี้ผม ราคา ผม drop ลงมาครับ
อ่า
สองชิ้นนี้แบบพิเศษเพราะว่าน้องเซน curator เขาน่ารัก
อืม
ใช่ก็เลยแบบ ลุยเลยครับ
<laughs> เออ โอเค นี่ ใครมาเนี่ยถ้าเกิดเจอเจ๊กผมได้แล้วอันเนี้ย
เอาไปอีกครับพี่
เอาไปอีกอะ <laughs> เออ
ครับ
นี่นะได้เลยเดี๋ยวพาชมงานต่อ
ขอบคุณมาก ครับพี่ขอบคุณมากครับ
ได้เลยครับขอบคุณครับตอนนี้ผมอยู่กับคุณเซนนะครับเป็นอ่า curator นะครับอยากจะให้แนะนำ
ค่ะ
curator
ค่ะ สวัสดีค่ะ เซมนะคะ ก็เป็น curator ของ Qubit Art Space ค่ะ ก็แกลเลอรี่เราก็จะอยู่ที่นครปฐม
อ๋อ
ใช่ก็คือจะอยู่ที่นครปฐมเป็นหลักใช่เป็นเหมือนกับเปิดเพื่อแบบให้เป็นศิลปินรุ่นใหม่อะค่ะเป็นเขาได้โอกาสในการแบบจัดแสดงงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเค
ใช่
วันนี้มีศิลปิน ใครบ้างมาแสดงในงานที่ยูเนียนฮอลล์ครับ
อืม เอองานงานนี้มีเจ็ดศิลปิน
ตัวอย่าง อ๋อ
ใช่แต่เราก็อาจจะแนะนำเป็น special หน่อยก็จะมี Jecks BKK นะคะ
อ่า
ใช่แล้วก็จะมีคุณหยกจิรายุ แล้วก็มีเอ่อคุณอายิโนะรู้จักไหมคะเป็นศิลปินแต่ว่าเป็นอีกสายหนึ่งใช่แล้วคือครั้งนี้เราพยายามจะเอ่อมัดรวมศิลปินที่มาจากหลากหลาย
อ่า
แล้วมีหลากหลาย character หลากหลายดีไซน์อะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบมันจะได้มีความแบบผสมผสานกันใช่ให้เป็นอีกมิติหนึ่ง
โอเค
ค่ะ
ได้เลยครับ แล้วก็มีจะมีจัดแสดงงานอีเวนต์หน้าที่ไหนอีกอีกไหมครับ
เอ่อต้องรอติดตามค่ะเพราะว่าตอนนี้เหมือนเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมาจัดเป็น pop-up มันก็สนุกดีทำให้แบบเฮ้ยได้มาเจอผู้คนที่แบบหลากหลายมากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็คนก็จะได้เข้าถึงเราได้ง่ายมากขึ้นด้วย
โอเค
ของคอนเซปต์งานนี้
คอนเซปต์งานนี้ก็ตามชื่อค่ะเป็นมูเป็นเกี่ยวกับสายมูแล้วก็ทั้งอีเวนต์เนี่ยเขาก็จะจัดเป็นรวมเกี่ยวกับสายมูโดยเฉพาะใช่ก็คือใครที่แบบแบบมีความเชื่อมีความเป็นมูก็มาเจอกันที่นี่
โอ โอเค ได้เลยครับ รู้สึกว่าเขามาไลฟ์แล้ว เดี๋ยว
อ๋อ
ให้คุณเซนเตรียมตัวเนอะ
โอเค ได้ค่ะเดี๋ยวขอเตรียมตัวก่อนนะคะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคก็ ขอบคุณมากนะคะบ๊ายบายกล้อง อ่า
สวัสดีค่ะ Tomato Head นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อภาพชื่อมันเป็นธีมมูเตลูอะค่ะ ก็เลยวาดเป็นแบบม้าลายเอกมาลายเองก็คือแบบว่าทำไมเราถึงต้องถวายม้าลายด้วย
อ่า อืม
ซึ่งมันไม่เกี่ยวมันไม่เกี่ยวกับความเป็นไทยเท่าไหร่ค่ะเลยเลยคิดว่ามันอาจจะเป็นคำที่เพี้ยนมาจากว่าม้าลายเพี้ยนนี่คำว่าม้าลายเพี้ยนมาเป็นม้าลาย
อ่าโอเค เอาเหรอ
ใช่ค่ะ
โอเค
ค่ะ
ได้ขอบคุณครับ
ค่ะ จินจินนะคะเอ่อ character Missing Note ค่ะเอ่อสองชิ้นนี้จะเป็น เอ็น เอฟ ที ค่ะ ที่อยู่ใน OpenSea
อื ม
ของผีอ่ะจะเป็นความเชื่อของแบบอีสานเหนืออะไรเงี้ยค่ะเขาจะนับถือผีกัน
อืม
ค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นนางกวักเหมือนกันค่ะ
อืม
สองชิ้นนี้ก็ขายไปแล้วเรียบร้อยใน เอ็น เอฟ ที ค่ะ
อ๋อ โอเค
อันนี้จะเป็นที่วาดขึ้นมาใหม่ เป็นเทพที่จินนับถือค่ะ เป็น
อืม
เอ่อพ่อแม่ลักษมีกับองค์พระพิฆเนศแต่ว่าอันนี้วาดทีหลังเขาก็เลยไม่มีใบ
อืม
description ให้
โอเค ได้เท่านี้เหรอ โอเค ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
นะครับ มีพี่สาวมาเชียร์ตลอดเลยนะครับ
ใช่ค่ะยังนักมวย ยังนักมวยค่ะ
<laughs> พี่เรียนนักมวยโอเค โอเคครับ อันนี้ก็เป็นทั้งหมดของงานมาดูมาดูอาร์ตนะครับ ก็หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาติดตามกันว่าผมจะพาไปงานอะไรต่อไปนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย บุกไปสตูดิโอเจ๊อีกทีหนึ่ง
โอ
เอ้
ย
อ เดี๋ยวต้องรอก่อน
เนี่ยงาน งานก็ไม่เหลืออีกแล้วครับตอนนี้
เออ เข้าใจเลย
พอก่อนครับพี่ได้
ใช่
เดี๋ยวพอเนี่ยเดี๋ยวผมจะปั้น exhibition อีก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 ชุดหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมจะโทรบอกพี่ฮอก่อนละกันว่า
อืม เป็นโซโล่เลยไหมหรือว่าเป็นแบบ
ไม่โซโล่ครับ แต่ว่าคงหลายชิ้นน่ะ
โอเค
ที่รังสิตอะไรสักอย่างเนี่ยแหละครับ
โอเค โอเค โอเควิรังสิต
เร็วๆ
ไปได้
ครับพี่แต่ว่าเดี๋ยวจะชวนตอนงานมันเยอะๆที่สตูดิโออาจจะชวนไปตอนที่งานมันกองกองอยู่อะไรอย่างเงี้ยว่างๆได้
ยัง ได้ ได้เลย ได้เลย